I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away.
โอ้โห ลูกกระเด้ง
Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the
ไม้แรกลูกกระเด้งเลยนะครับ ไม้สองผ่าน ที่ต้องบอกเบา ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งทำไม ดับเครื่องดับเครื่อง เอ็กดับเครื่อง
She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body like She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos
อยู่แล้ว
Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make
เรามีไซส์ตรงเนี้ย มีไซส์แน่นอน โอ้เข้าไปเลยครับเหยื่อปลาช่อน หมดกับโลก หมดแล้วบอก จมนานขึ้นเร็วมีทุกอย่างนะเราอะ ครบเลย ลมก็มา โอ้ปากยับไปหมดแล้ว จะถอดแล้วเริ่มสะบัดกระถอดเงี้ยงแล้ว มาก นะนะ ต้องผ่อนนะครับที่มันกำลังจะถอดเหลือนิดเดียวแล้วนะ ต้องประคองเรื่อยๆครับอย่าไปตึงมันอย่าไปโหนมันนะครับ นี่ครับเหลือไม่กี่แง่งแล้ว เรียบร้อย หาจังหวะตักให้ดีครับ โอ้โหตรงนี้มีสามโลกว่าใจจะขาด เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย สักแปดสิบกว่าโลได้เนาะอีกกี่วันเนี่ย ยาวปี๊ดปลาแม่โมกเขาว่าอย่างนั้น โอ้โห นี่นะครับ แขนที่ใช้เนี่ยเวลาเราปั๊มกับปลาในโกเมซัสขนาดหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะหมุนได้ดีนะครับเรามีกำลังในการวินนะครับในการโหนปลาเนี่ยจังหวะวัดแล้วเก็บสายเนี่ยมันก็จะมีท่วงทีที่เร็วขึ้นนะครับ ทำให้เราแบบวัดแล้วติดได้ง่าย มีกำลังแล้วหมุนเนี่ยเราวินเลยปึ๊กเลยเห็นไหมพอถอดเงี้ยงแล้วแป๊บเดียวเอง ถ้าเราตัดสินใจตักช้ากว่านี้อีกนิดนึงก็ไม่น่าจะรอดละ เพราะปากเนี่ยเวอะมา ตัวนี้ต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวว่าปลาขึ้นแบบพรวดเดียวพรวดเดียวนะครับเร็วๆเลยอ่ะ ขึ้นเร็วมากๆ คันที่ใช้ตัวนี้ก็เป็น Black Devil Doom นะ สิบสอง ยี่สิบห้า ลอกเป็น หกจุดสาม นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าหมุนนุ่มมือมากๆ เฟืองคนเบรกหนักนะครับ มาดูตัวปลากันหน่อยพระเอก ตกปลาไม่มีตัวปลาก็เหมือนไม่ได้ปลานะครับ เราต้องได้ปลาขึ้นมา นี่ผมให้นานาดูว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นปลาปล่อยด้วยหรือเปล่านะ แผลค่อนข้างช้ำหรือผมนี่แหละมั้ง วัดสกตุยเลยนะครับ สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ ไซส์ขนาดนี้เลยนะครับ โอเค ขออนุญาตถ่ายแบบนี้สักครู่นะครับ โอ้โห ดู ดูดิ เล็กแน่เลยลอยมาเลยเชีย โอ้โหครึ่งโลไหม โอ้โหอยากจะร้องนะนะ โอ้ย ครึ่งโลไหมชัด ชัด เมื่อไหร่จะได้ร้อยอย่างเงี้ยโอ้ย ตัวที่กินหนักไม่ใช่ตัวนี้โอ้โห โคตรดีเลยนะนะแบ็คดิฟไทยแลนด์ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉลาดฉลาด ไม่ฉลาด ฉลาดจัด ขึ้นมาเจอไม่ได้ลงขึ้นมาเจอลง เออเออ เห็นไหมล่ะฉลาดไหมล่ะ ให้มันไปไม่ต้องได้กันร้อยโลวันเนี้ย ครับตากล้องดูลมแบบนี้ดูลูกมันขึ้นนะ เห็นไหมตากล้องเห็นไหมครับแคบเห็นไหมยัง
แคบแล้ว
<coughs> ลมอย่างนี้นะครับดูหาลูกคอกกันเข้าหากันแบบนี้นะนี่ดูอยู่ห่างป่าเท่าไหร่ไกลหาตาจะแตกนะครับดูมันขึ้นแดงแจ๊ดอยู่ใต้น้ำอย่างนั้นนะดูครับ โอ้โหทั้งวันครับ จะได้ไหมครับร้อยโลมาจัดอีก ดูดีครับดูดีครับคอกนี้ดูดี จะเห็นมันไหมครับฝอยๆแบบนี้ ดู พอไหว ผมเก็บทิ้งเลยครับผมนี่เก็บทิ้งอย่างเดียว ถ้าไม่ใช่จุดโฟกัสมันนะครับที่มันจะกัดผมเก็บทิ้งเลย นะครับ เหมือนเราตีผิดนะครับ เริ่มเริ่มมีพลาดตัวที่เล็กนิดแล้วครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับเวลาเราหาลูกคอกเนี่ยเราต้องมองแนวเราให้ดีนะ ที่หลงหลงลูกคอกหายอะลมมันพัดทิศนี้นะครับปลาเดินสวนลมขึ้นเรือเราไหลเรื่อยนะ เนี่ยผมก็จะยึดจากตอไม้ตัวนั้นนะเป็นหลักนะครับดูการเกณฑ์ไกด์เรือของผมเนี่ยหัวเรือผมก็จะอยู่ทางซ้ายหน่อยๆของตอนะครับเดินหน้าขึ้นไปเรื่อยนะครับ เพื่อหาแนวปลาเดินออกไปว่ามันเดินไปที่ทางไหนครับแล้วก็ประคองระดับตรงหัวเรือว่าตรงกับอะไรด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ไปเทิร์นลูกคอก นะครับนะ โอ้โหโอ้โห ไอ้นี่ฟังละทางนี้ ยุบ ยุบ เล็กๆกันนะ อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วใจเลยไม่ต้องลงไม่ต้องลงเร็วเร็วไม่ได้ลง ใจนะตัวนี้โทฟี่แล้ววันเนี้ย โทฟี่ไหม บอกแล้วว่าโทฟี่ มันเห็นมันขึ้นอยู่ โอ้โห งัดไม่มาเลยเหรอโอ้โหโอ้โห โอ้ ใหญ่แน่ตัวเนี้ย ดูตัว โอ้ หลอก <laughs> ยาวเฟื้อย โอ้โหดูมันของตัวเองดูดู ดูดู ดูดูดู ดู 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 นี่นะครับการตักเบ็ดนี่ยังมี พลาดได้นะอะไรอย่างนี้เราใจเย็นหน่อย ไป เข้าไปซะ เออมันต้องมีอะไรเสียวๆกันหน่อย เอาแล้ววันนี้โทฟี่วันนี้ครบห้าตัวแล้วเว้ย โอ้ดังลั่นห้วย เลิก เป็นสองเป็นห้าร้อยอยู่ โอ้โหโคตรแสบเลยนะตัวนี้ ลมด้วยเลยด้วยทุกอย่างเลย แล้วจังหวะฉวยมันนิดเดียวเองครับจังหวะที่มันจะกินอ่ะ โอ้ที่แรกคิดว่าใหญ่มากนะวัดไม่มาเลยนะ วานมีเห็นนะท่านหนึ่งเขาตกอยู่นะปลาคอกเนี้ย เขาตามตามตามผมคิดโหคิดเลยว่าตัวใหญ่วันนี้ผมลองแวะเข้ามาดู มาเจอมันตอนเย็นนะครับนะนะ โอ้โห ตักปลาพลาดนะนะบอกเลย คือก็มันก็กดดันตรงไหนรู้ไหมครับกดดันตรงที่ว่า ผมตั้งเป้าวันละห้าตัวนั่นเองครับ อันนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ทำแบบให้ว่าวันนี้เราจะพัก โหมือยังสั่นอะปลาตัวแค่นี้จริงๆไม่รู้สึกหรอกนะ แต่มันเป็นตัวสุดท้ายที่เราต้องเลิกเหมือนก็เหมือนกับวันแข่งขันเลยครับ ว่าเขาได้ปลาครบสามตัวอย่างเงี้ยครับ แล้วแถมตักพลาดอีกต่างหากนะ ถ้าเราไปยกมันเลยปากฉีกนะครับนะนะ ได้มันก็โม้ได้เนาะ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้นี้ เป็น Black Devil นะ หกตัวนี้เป็นรอบ หกจุดสาม นะครับ Lucifer Black Devil เป็น สิบสอง ยี่สิบห้า Doom นะดูวัดแบบจังๆเลยนะนะ แขนโกไมซัดครับขนาดหนึ่งร้อยมิลดำทองนะครับตัวนี้ เวลาเราอัดกับปลาใหญ่ที่ผมเห็นครับเวลามันปั๊มเนี่ยมันมีมีประโยชน์เลยนะผมบอกเลยว่า แขนเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับในการหมุนเนี่ยทำให้เราหมุนสบายขึ้นนะครับ ในการที่เราจะหมุนเนี่ยมันก็จะสบายขึ้นมากๆนะครับเวลาเราควงเนี่ยมันจับง่าย เราไม่ต้องไปซอยซอยแบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับมาดูตัวปลากันหน่อย โอ้ยตัวที่ห้าเลยเว้ยวันนี้มีหลุดไปตัวนะเมื่อวานก็หลุดใช่ไหมตากล้อง
ใช่
เมื่อวานก็หลุดตัวนึง แต่เมื่อวานเราทำได้แค่สี่ตัวนะ ตอนนี้น้ำหนักรวมผมเนี่ยคาดว่านะ ผมคิดว่าปลาตัวนี้น่าจะมีหกโลนะตอนแรกอะ จากที่วัดเนี่ยโอ้โหแบบปึ๊กนี่คือมันเด้งกลับเลยอะ ดูรอยปากสิมันโฉบผมไปสองสามรอบ gripper จากเน็กนะ ค่าย พี เอส นะครับ วันนี้ได้เลิกไวแล้ว เละกันไปครับเหนื่อยมากวันนี้ ดูตัว ใส่พอได้เนาะนะ สี่โลต้องมีละตัวนี้ครับ ครีมที่ใช้ปลดก็เป็นคูมินะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกวันนี้ขอพักก่อน เบนสองแปดห้าแช่เย็นเจี๊ยบ งานเข้าตากล้องบอกได้สี่ตัว มันหลุดไปตัวนี่หว่า โอ้โหไปหาอีกเหรอเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปต้องหาอีกไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ ตู้แล้ว เนี่ยเนี่ยบอกแล้วว่ารู้แล้ว
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best.